ธกส.ประชาสัมพันธ์พร้อมเดินหน้ามาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด ตามนโยบายรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท และสินเชื่ออีก สอง รายการความคืบหน้าหลังจากคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา สนับสนุนโครงการค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด อัตราการสนับสนุนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบยังไง ธกส.แจ้งผ่านออนไลน์ แจ้งว่ายังไงบ้าง และเช็คสถานะทะเบียนเกษตรกรทำอย่างไร ทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ค่ะมาตรการข่าวสารที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็เป็นมาตรการข่าวสารเกี่ยวกับไร่ละ หนึ่งพัน บาท และโครงการสินเชื่อจากธนาคารธกส.อีก สอง โครงการนะคะ ที่แอดมินเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมค่ะ แอดมินจึงได้นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังดูมาตรการช่วยเหลืออีก สอง โครงการกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรพอจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกันได้มากน้อยเพียงใดนะคะ โดยทางธนาคารธกส.นะคะ ว่าพร้อมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลผ่านมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด ตามมติครม.โดยกรอบวงเงินรวมอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านบาทได้แก่ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี วงเงินรวม สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อป้องกันผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาดและส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉาง จนกว่าจะถึงช่วงที่ขายได้ราคาดีโดยรัฐบาลชำระดอกเบี้ยแทนเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร และสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร วงเงินรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท สนับสนุนเงินทุนให้สถาบันเกษตรกรนะคะ ในการรวบรวมผลผลิตจากเกษตรกร หรือการนำผลผลิตมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อจำหน่ายในตลาดโดยสถาบันชำระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลและธกส.รับชำระดอกเบี้ยแทนพร้อมสนับสนุนค่าฝากเก็บและรักษาคุณภาพข้าวเปลือกอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ทั้งสองโครงการนะคะ ตั้งเป้ารองรับปริมาณข้าวเปลือกรวมทั้งสิ้น สี่จุดห้า ล้านตันค่ะ โดยนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกล่าวว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบให้ธกส.
ดำเนินการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด โดยกรอบวงเงินรวม ห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะมีผลผลิตรวมทั้งประเทศกว่า สามสิบ ล้านตันข้าวเปลือกนั้น และล่าสุดในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการธกส ที่มีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและประธานกรรมการธกส มีมติเห็นชอบให้ธกส ขับเคลื่อนงานสนับสนุนนโยบายรัฐบาลผ่านสินเชื่อสองโครงการ ได้แก่หนึ่งค่ะ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด โดยวงเงินรวมอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เกษตรกร กู้ได้รายละไม่เกิน สามแสน บาท สหกรณ์การเกษตรและชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งละไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท กลุ่มเกษตรกรแห่งละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท และวิสาหกิจชุมชนแห่งละไม่เกิน ห้า ล้านบาท โดยเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรไม่ต้องชำระดอกเบี้ยเนื่องจากรัฐบาลรับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนเพื่อป้องกันปัญหาผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาดและมีราคาตกต่ำรวมไปถึงเสริมสร้างสภาพคล่องให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรมีเงินหมุนเวียนระหว่างชะลอการขายข้าวและรองรับปริมาณข้าวเปลือกจากท้องตลาด สาม ล้านตันโดยมีประเภทข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิในเขต ยี่สิบสาม จังหวัดได้แก่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัด และภาคเหนือ สาม จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ พะเยา ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัด ข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุม และข้าวเปลือกเหนียว สำหรับคุณสมบัติผู้กู้ ต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร และสถาบันเกษตรกรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานราชการ และรับรวบรวมข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด เช่น สหกรณ์การเกษตร ชุมนุมสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน หรือศูนย์ข้าวชุมชน เป็นต้น โดยข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการต้องมีคุณสมบัติเป็นข้าวเปลือกที่มีความชื้น ไม่เกินร้อยละ สิบห้า สิ่งเจือปนไม่เกินร้อยละ สอง และสีได้ต้นข้าวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กรัม กำหนดวงเงินสินเชื่อต่อตันดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิในเขต ยี่สิบสาม จังหวัด อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัด ได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า เก้าพัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุม หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน โดยนอกจากนี้นะคะ ธกส.ยังพร้อมสนับสนุนค่าเก็บรักษาคุณภาพข้าวเปลือกให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวเองได้ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวกับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรจะได้รับ ห้าร้อย บาทต่อตัน และสถาบันจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ระยะเวลาการจัดทำสัญญาตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีภาคใต้จัดทำสัญญาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อย สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้ และเงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ ส่วนสินเชื่อตัวที่สองนะคะ เป็นสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด เป้าหมายรวบรวมข้าวเปลือก หนึ่งจุดห้า ล้านตัน กรอบวงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้แก่สหกรณ์การเกษตร ชุมนุมสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และศูนย์ข้าวชุมชน ที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด สำหรับรับซื้อและรวบรวมข้าวจากเกษตรกรสมาชิก และเกษตรกรทั่วไป รวมถึงการนำผลผลิตไปแปรรูปจำหน่ายเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต ซึ่งจะส่งผลให้การรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกในตลาดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยวงเงินนะคะจะแบ่งตามประเภทของผู้กู้ และศักยภาพการทำธุรกิจดังนี้ค่ะ สหกรณ์การเกษตร และชุมนุมสหกรณ์การเกษตร วงเงินแห่งละไม่เกิน สามร้อย ล้านบาท กลุ่มเกษตรกร วงเงินแห่งละไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท และวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชน วงเงินแห่งละไม่เกิน ห้า ล้านบาท โดยสถาบันชำระดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่อปี ส่วนที่เหลือรัฐบาลและธนาคารธกส รับหน้าที่ชำระแทนสถาบันเกษตรกร ระยะเวลาจ่ายสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนั้นนะคะ คณะกรรมการ ธกส ยังมีมติเห็นชอบให้ขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด หรือก็คือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่นั่นเองค่ะ ตามที่คณะรัฐมนตรีนะคะมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ลดค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกข้าว ส่งเสริมให้การผลิตข้าวนั้นมีคุณภาพและเพิ่มผลกำไร โดยมีเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกเจ็ดทับหกแปด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ได้รับประโยชน์ประมาณ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือนนะคะ เป็นวงเงินรวม สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาททั้งนี้นะคะ ภายหลังจากที่ได้รับข้อมูล และทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าว กรมส่งเสริมการเกษตรและธกส จะตรวจสอบข้อมูลและโอนเงินให้เกษตรกรในลำดับถัดไปค่ะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือว่าสามารถโทรไปได้ที่ call center นะคะ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะต่อไปแอดมินจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการเช็คสถานะทะเบียนเกษตรกรกันนะคะ โดยข้อหนึ่งค่ะ เข้าไปที่ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์นะคะ ผ่าน e-form ในเว็บไซต์ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เป็นนะคะ e farmer dot d o a e dot g o dot t h นะคะ slash c h e c k f a r m e r นะคะ สอง กรอกหมายเลขบัตรประชาชนทั้ง สิบสาม หลักสาม กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนนะคะ และหมายเลขหลังบัตรประชาชนทั้ง สิบสอง หลักนั้น พิมพ์ติดกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เว้นวรรคหรือว่าใส่ตัวแดดนะคะ อย่างเช่นนะคะ หมายเลขบัตร เจ ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หลักที่หนึ่งกับสองนั้นจะเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะและหลักที่สามถึงสิบสองจะเป็นตัวเลขค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ท่านคลิกตรวจสอบได้เลยค่ะ และช่องทางการเช็คเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะว่าเข้าหรือไม่ ข้อแรกนะคะให้ไปที่แอปพลิเคชันธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สอง ไปได้ที่เว็บไซต์นะคะ c h o n g k h o dot i n b a a c dot com นะคะ แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมสามารถคลิกได้เลยค่ะ สาม นะคะ สมัครใช้บริการ B A A C Connect นะคะ จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official B A A C Family ค่ะ ข่าวสารสาระดีๆที่แอดมินนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ